มันเป็นการง่ายเกินไปที่จะตอบว่ามีเราเพียงลำพังในเอกภพนี้ และก็เป็นการยากที่จะตอบว่าพวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ขนาดของเอกภพประมาณอยู่ที่ 13,500 ถึง 14,000 ล้านปีแสง สามารถจุดาราจักรได้ประมาณล้านล้านดาราจักร และแต่ในดาราจักรมีดาวฤกษ์เป็นล้านล้านดวงเป็นอย่างน้อย ดาวฤกษ์แต่ละดวงมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆประมาณ 2-3 ดวง มีความเป็นไปได้ที่ดาวเคราะห์1ใน 3 ดวงโคจรใกล้กับเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย ถ้าหากนำดาวเคราะห์ที่อยู่ในเขตนี้คูณกับที่กล่าวมาในตอนแรกทั้งหมด เราก็จะได้จำนวนดาวเคราะห์ที่มากมายเกินกว่าที่จะนับได้ หลังจากนั้น เราก็จะพอได้คำตอบว่า มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงไหม คำถามที่2ต่อมา แล้วพวกเขาเหล่านั้นอยู่ที่ไหนกัน คำถามนี้ตอบยาก เป็นไปได้ว่าบางระบบสุริยะอาจจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเหมือนกันทุกระบบ ในที่นี้หมายถึงชีวิตเซลล์เดียวไปจนถึงสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ดาราจักรที่ใกล้ทางช้างเผือกที่สุดในตอนนี้ ห่างจากเราไปประมาณ 4 ปีแสง ระยะทางนี้ไกลมากสำหรับมนุษย์ และในขณะเดียวกันก็ไกลเกินไปสำหรับชีวิตอื่น ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่แต่ละเผ่าพันธุ์นั้นมี หากมีมนุษย์ต่างดาวอยู่จริง อย่างไรก็ตาม หลักฐานเกี่ยวกับชีวิตนอกโลกในตอนนี้ยังมีอยู่น้อยมาก แต่ก็มีอยู่หลายคนยังคงเชื่อในเรื่องชีวิตต่างดาว เพราะจักรวาลนี้กว้างเกินกว่าจะสำรวจได้ทั้งหมดในช่วงชีวิตนี้ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่มนุษย์เพียงเผ่าพันธุ์เดียว เพียงแต่กลุ่มคนเหล่านั้นยังขาดหลักฐานชัดเจนมากพอที่จะอธิบายต่อสาธารณชน ถึงการมีอยู่ของชีวิตนอกโลก เพราะในทางวิทยาศาสตร์แค่คำบอกเล่าอย่างเดียวไม่เพียงพอ มีคนกล่าวว่า UFO ที่เราเห็นทุกวันนี้ 80% ทำขึ้นเอง 20% เป็นการเข้าใจผิด ส่วนอีก 10% อธิบายไม่ได้ วันนี้จะขอพูดถึงแต่ 20% และ 10% เท่านั้นก่อน ใน 20% หลายลำเป็นอากาศยานบนโลก แต่จะใช่ของมนุษย์ทั้งหมดนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะมีหลายคนสงสัยว่าจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวบนโลกใบนี้ ในส่วนของ 10% มันมากพอที่จะทำให้กลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องชีวิตนอกโลก เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง แต่มันยังน้อยไปสำหรับทำให้คนทั้งโลกเชื่อในเรื่องนี้ อย่างไรก็ดี มันไม่จำเป็นที่จะให้ทุกคนหันมาเชื่อในเรื่องนี้สำหรับบางคนคิดว่ามันไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเขา แต่โดยส่วนตัวแล้วมันน่าเสียดายที่เราจะเรียนรู้เพียงแค่สิ่งรอบตัว หรือเพียงแค่การดำรงชีวิต ใครจะรู้ในวันหนึ่งในอนาคต มนุษย์ต่างดาวอาจจะเดินในบ้านเมืองเราไม่ต่างอะไรกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ขอบคุณครับ